Nintendo Direct Partner Showcase ประจำวันที่ 31 กรกฎาคมเปิดตัวเกมใหม่สำหรับเครื่อง Nintendo Switch นะครับ ซึ่ง The Moof เลือกเกมที่น่าสนใจมาให้ตามนี้ Monster Hunter Story 3 Twisted Reflection โดยส่วนตัวผมไม่เคยเล่นแฟรนไชส์เกมนี้นะครับ เท่าที่รู้ก็คือ Monster Hunter Story จะมีระบบการเล่นเป็น JRPG ที่หยิบเอา Monster จากเกม Monster Hunter มาเป็นองค์ประกอบสำคัญของเรื่อง เราจะเห็นว่า Monster Hunter Story 3 ได้รับการยกระดับกราฟิกให้สวยขึ้นกว่า 2 ภาคแรก แอนิเมชันดูดีขึ้นจนทำให้ผมอยากลองเล่นภาคนี้เลยครับ ในตัวอย่างยังแสดงให้เห็น monster iconic ให้เราได้เห็นด้วย เช่นเลเจน่า ปูเกปูเก้ และก็แมกนามาโล ซึ่งเป็น monster เรือธงจากภาค Rise ด้วยครับ เกี่ยวกับชื่อภาค Twisted Reflection ก็จะเชื่อมโยงกับราชาลอสคู่แฝดที่จะเป็นตัวแปรสำคัญของเรื่อง คาดการณ์กันว่าแฝดตัวหนึ่งอาจจะถูกขโมยไปครับนำไปสู่การเผชิญหน้าต่อสู้กันเองในภายหลัง ความพิเศษของ Monster Hunter Story ก็คือตัวเกมในภาคก่อนๆจะรองรับระบบ PVP มีโหมด Co-op แล้วก็จะมีระบบปรับแต่งธาตุทำให้ผู้เล่นสามารถเปลี่ยนสถานะธาตุของ Monster ได้ Monster Hunter Story 3 Twisted Reflection จะวางจำหน่ายให้กับ Nintendo Switch 2 ในปี 2026 ครับ การรอคอย 16 ปีสิ้นสุดลงแล้วนะครับ กับการกลับมาของ Plant vs Zombie ในฉบับ Remaster ภายใต้ชื่อภาคว่า Plant vs Zombie Replanted จากข้อมูลบอกว่านี่จะเป็นการ remaster เต็มรูปแบบของเกมต้นฉบับ พร้อมกับคอนเทนต์ใหม่ๆอีกด้วย Plant vs Zombie เปิดตัวในปี 2009 และส่วนสำคัญที่ทำให้เกมนี้ประสบความสำเร็จก็คือการเป็นเกมที่เข้าถึงได้ทุกคน กระทั่ง EA ตัดสินใจเข้าซื้อสตูดิโอผู้พัฒนาในปี 2011 ครับ Replanted จะนำเสนอกราฟิก HD ที่ปรับปรุงใหม่ มีโหมด Co-op และก็ PVP แบบ Local โหมด Hardcore แบบ Permadeath ที่ใช้ชื่อว่า Rest in Peace โหมด Cloudy Day ที่มีแสงแดดจำกัด แล้วก็มินิเกมที่อัปเดตใหม่ Plant vs Zombie Replanted มีกำหนดการวางจำหน่ายในวันที่ 23 ตุลาคม และจะพร้อมให้เล่นบน Nintendo Switch และก็ PC ผ่าน Epic Games Store ครับ เกมที่ 3 ก็คือ Pac-Man World 2 Repack เกมนี้สร้างจากภาคต่อของเวอร์ชันดั้งเดิมบน PlayStation 1 Pac-Man World 2 จะให้ผู้เล่นรับบทเป็น Pac-Man ออกผจญภัยในโลก 3 มิติอันกว้างใหญ่ โดยมีเป้าหมายคือการเดินทางผ่านด่านที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ในขณะที่ Pac-Man ก็จะเป็นตัวละครที่มี skill เฉพาะตัวด้วย ด่านจะมีทั้งหมด 25 ด่านนะครับ เริ่มต้นจาก Pac Village ก่อนจะนำผู้เล่นไปสู่โลกอีก 6 แห่งที่มีธีมแตกต่างกันไป ซึ่งในด่านสุดท้ายของแต่ละโลกเราจะต้องเผชิญหน้าต่อสู้กับบอสที่เป็นเหล่าคู่ปรับตัวฉกาจเพื่อผ่านไปยังดินแดนถัดไป ตัวเกมฉบับรีเมคจะรองรับโหมด Co-op 2 คน มีภารกิจที่จะให้เราปลดล็อก skin ตัวละคร โดยเกมนี้จะวางจำหน่ายใน Switch ทั้ง 2 เวอร์ชันในวันที่ 26 กันยายนปีนี้ครับ เกมที่ 4 Final Fantasy Tactics The Ivalice Chronicle Final Fantasy Tactics The Ivalice Chronicle นั้นอ้างถึงอาณาจักร Ivalice ดินแดนที่ได้รับพรจากแสงแห่งทวยเทพ และอยู่ภายใต้การปกครองของราชสีห์สองหัว 1 ปีหลังจากพ่ายแพ้ในสงครามยาวนาน 50 ปีต่อออเรเลีย พระราชาได้สิ้นพระชนม์จากอาการป่วย ทิ้งไว้เพียงเจ้าชายน้อยวัย 2 ปีให้ขึ้นครองบัลลังก์ ฉะนั้นตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนจึงเป็นผู้กุมอำนาจที่แท้จริงของอาณาจักร และแล้วผู้ท้าชิงสองคนก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ดยุคโกทาน่าและก็ดยุคลาร์กผู้ซึ่งสร้างวีรกรรมอันเลื่องชื่อไว้ในสงครามครั้งก่อน โกทาน่ามีสมญานามว่าราชสีห์ดำและลาร์กนั้นเป็นราชสีห์ขาว ชะตาได้ลิขิตให้ทั้งสองต้องเข้าปะทะกัน และความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ในนามสงครามแห่งราชสีห์ท่ามกลางฉากหลังแห่งความขัดแย้งนี้นะครับ เรื่องราวได้เปิดเผยแรมซ่า บุตรชายคนที่ 3 แห่งตระกูลเบโอฟ ตระกูลทหารชั้นนำแห่งอิวาลิช และเดลิต้าสหายวัยเด็กของเขา ผู้เป็นสามัญชนที่เติบโตขึ้นท่ามกลางเหล่าขุนนาง ขณะที่พวกเขาทั้งสองพยายามหาหนทางของตัวเองในยุคสมัยอันแสนวุ่นวาย กระแสธารอันเชี่ยวกรากก็ได้พัดพาพวกเขาทั้งสองให้เข้าใกล้สู่ห้วงเหวแห่งโชคชะตามากขึ้นทุกขณะ Final Fantasy Tactics ภาคนี้จะนำเสนอผู้เล่นให้ได้สัมผัสเรื่องราวได้ 2 รูปแบบนะครับ ระหว่างฉบับปรับปรุงและก็ฉบับดั้งเดิม โดยกราฟิกที่งดงามขึ้น บทสนทนาที่พากย์เสียงเต็มรูปแบบ และ gameplay ที่ขัดเกลามาเป็นอย่างดี ฉบับ Enhanced Version จะมอบประสบการณ์ให้ผู้เล่นได้ดื่มด่ำไปกับโลกแห่ง Ivalice พร้อมกับการปรับปรุงคุณสมบัติและกลไกการต่อสู้หลายอย่าง รวมไปถึงการเพิ่มระดับความยาก Squire ที่เข้าถึงง่ายขึ้น ทำให้เวอร์ชันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ ส่วน Classic Version จะเป็นการผสมผสานระหว่างกราฟิก และก็ gameplay จากเวอร์ชันต้นฉบับปี 1997 ให้เข้ากับบทแปลของ War of the Lion ครับ Final Fantasy Tactics The Ivalice Chronicle มีกำหนดการวางจำหน่ายในวันที่ 30 กันยายนนี้ เกมต่อมา Hyrule Warrior Age of Imprisonment เกมนี้เป็นเกมภาคใหม่ต่อจาก Hyrule Warrior Age of Calamity ครับ ซึ่งเกมภาคแรกผมซื้อมาด้วยนะ แต่ว่าเล่นไปได้นิดเดียว และถ้าจำไม่ผิดตัวเกมที่มีความเป็นมุโซจึงทำให้ unit ในฉากค่อนข้างเยอะ frame rate มันก็เลยมี drop ให้เห็นบ้าง ประกอบกับช่วงนั้นมีเกมอื่นที่อยากเล่นมากกว่า ท้ายสุดผมก็เลยไม่ได้กลับไปเล่นอีกเลย จนกระทั่ง Nintendo Switch 2 ออก Hyrule Warrior ก็เลยเป็นเกมแรกๆที่ผมอยากเอากลับมาเล่น ทีนี้เกี่ยวกับภาคใหม่อย่าง Age of Imprisonment จากข้อมูลบอกว่า เนื้อหาในเกมจะเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อเรื่องหลัก มีระบบการเล่นเป็นแนว Hack and Slash พัฒนาโดย Studio Triple A Game ของ Koei Tecmo และจัดจำหน่ายโดย Nintendo สำหรับเครื่อง Nintendo Switch 2 โดยเฉพาะ อย่างไรก็ตามนะครับ รายละเอียดของ gameplay ยังไม่ได้เปิดเผยแน่ชัดนะว่าจะมีอะไรเป็น mechanic ใหม่บ้าง ในขณะที่ตัวเนื้อเรื่องก็อ้างถึงช่วงเวลาที่องค์หญิงเซลดาได้ถูกส่งย้อนเวลากลับไปยังยุคก่อตั้งอาณาจักรไฮรูครับ ผ่านพลังของศิลาลึกลับหรือว่า Secret Stone ของเธอ ที่นั่นเธอจะต้องให้ความช่วยเหลือกษัตริย์รอรูและก็ราชินีโซเนีย รวมไปถึงเหล่าปราชญ์ทั้ง 6 ในภารกิจสำคัญเพื่อหยุดยั้งกานอนดอฟจากการรุกรานดินแดนและก็ยึดครองอาณาจักรไฮรูนั่นเอง เกมนี้ยังไม่ประกาศเป็นวางจำหน่ายนะครับ แต่ว่าจะมีการคาดการณ์กันว่าอาจจะเป็นช่วงปลายปีนี้จนถึงช่วงปีหน้าครับ การผจญภัยข้ามเวลาใน The Adventure of Elliot The Millennium Tales สำหรับผมเกมนี้คือเกมที่ผมสนใจมากที่สุดจากงาน Nintendo Direct ครั้งนี้ครับ The Adventure of Elliot The Millennium Tales จะเป็นเกมแนวผจญภัยแฟนตาซี ที่จะพาผู้เล่นดำดิ่งสู่โลกของฟิลาเบลเดีย ดินแดนป่าเถื่อนที่เต็มไปด้วยอสูรดุร้าย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีการค้นพบซากปรักหักพังลึกลับนอกกำแพงป้องกันของอาณาจักรคูเทอร์ ป้อมปราการเพียงแห่งเดียวของมวลมนุษยชาติ การค้นพบครั้งนี้ได้จุดประกายการเดินทางอันแสนอันตรายของเอเลียตนักผจญภัยหนุ่มและเฟย์ภูตน้อยคู่หูของเขา ซึ่งการผจญภัยจะนำพาทั้งสองให้ท่องไปในมิติแห่ง Time and Space คู่หูเอเลียตและเฟย์จะได้เดินทางผ่านโลกอันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยฝูงศัตรูถ้ำลึกลับ และซากโบราณสถานมากมายนะครับ เอเลียตมีความสามารถในการใช้อาวุธได้ถึง 7 ประเภท ตั้งแต่ดาบสำหรับการต่อสู้ระยะประชิดไปจนถึงโซ่และเคียวที่สามารถใช้ดึงศัตรูเข้าหาตัว อาวุธแต่ละชนิดสามารถปรับแต่งได้ผ่าน Magicite ซึ่งจะช่วยให้ผู้เล่นสามารถปรับเปลี่ยนสไตล์การต่อสู้ของตนเองได้อย่างอิสระ ในขณะเดียวกันเฟย์ก็มีพลัง Fairy Action ซึ่งจะมีประโยชน์ทั้งในช่วงต่อสู้และก็ช่วงสำรวจแผนที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยโจมตีศัตรู การเก็บไอเทมในที่ที่เข้าถึงยาก หรือว่าการช่วยเหลือในการสำรวจเส้นทางต่างๆ The Adventure of Elliot The Millennium Tale จะมีกำหนดการวางจำหน่ายในปี 2026 ครับ และที่สำคัญก็คือผู้เล่นสามารถเข้าไปโหลด demo มาลองเล่นได้เลย แน่นอนว่าผมกำลังหาเวลาเข้าไปเล่นอยู่นะ Ophtus แบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับผู้ใช้งานหน้าจอต่างๆเป็นประจำ บอกเลยว่าขาดไม่ได้ครับกับไอเทมชิ้นนี้ เพราะเลนส์กรองแสงสีฟ้าจะทำให้เราทำงานกับหน้าจอได้นานขึ้น Ophtus ยังมาพร้อมกับดีไซน์กรอบแว่นหลากหลายแบบที่เน้นเรื่องความทนทาน แข็งแรงและก็ความสวยงาม สวมใส่ได้ในทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นแว่นรุ่น Zero Hour 2.0 หรือว่า Waku Waku ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Official Page ของ Ophtus ได้เลย แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ ครบเครื่องเรื่อง IT ก็ต้อง Advice นะครับ โดยทางร้านมีบริการจำหน่ายสินค้า IT ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น PC แล็ปท็อป Gaming Gear รวมทั้งสมาร์ทโฟน Smart Device หลากหลายแบรนด์ในราคาสุดคุ้ม คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทาง advice.co.th ก็ได้เช่นกัน ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Advice ศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว เอาล่ะและเกมสุดท้ายที่สร้างความฮือฮามากที่สุดให้กับเกมเมอร์สาย RPG ก็คงจะไม่พ้น Octopath Traveler Zero Square Enix ประกาศเปิดตัว Octopath Traveler Zero ซึ่งเป็นภาคใหม่ล่าสุดของซีรีส์เกม RPG อันเป็นที่รัก โดยในภาคนี้ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับเรื่องราวแห่งการฟื้นฟูและการล้างแค้นอันเกี่ยวพันกับแหวนศักดิ์สิทธิ์ในมหากาพย์ครั้งใหม่ที่ครอบคลุมทั่วทั้งดินแดนออสเทราตัวเกมจะยังคงนำเสนอองค์ประกอบหลักๆที่แฟนคุ้นเคยนะครับ ทั้งหมดจะถูกเอากลับมาอย่างครบครัน และเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของซีรีส์ที่ผู้เล่นสามารถปรับแต่งตัวละครเอกของตนเอง และก็ร่วมสร้างบ้านเกิดที่ถูกทำลายขึ้นมาใหม่ได้ เนื้อเรื่องภาคนี้จะต่อยอดมาจากเกมมือถือ Octopath Traveler Champions of the Continent โดยเพิ่มเนื้อหาใหม่ที่ผู้เล่นจะได้ฟื้นฟูเมืองของตนเอง พร้อมกับการตีความเรื่องราวที่แตกต่างออกไป แฟนๆ จะได้เพลิดเพลินไปกับสไตล์ภาพแบบ HD 2D อันเป็นเอกลักษณ์ ระบบ Part Action ที่สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับตัวละครอื่นได้หลากหลายวิธี และระบบต่อสู้ Break and Boost ที่สามารถพลิกสถานการณ์ต่อสู้ได้ในพริบตา Octopath Traveler จะวางจำหน่ายในวันที่ 4 ธันวาคมปี 2025 นี้นะครับ ซึ่งจะลงให้กับคอนโซลทุกแพลตฟอร์มในปัจจุบันรวมทั้ง PC ด้วยนั่นเอง เอาละครับ ส่วนเกมอื่นๆที่เหลือนอกจากนี้ก็จะมี Shinobi Art of Vengeance ก็จะลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch ในวันที่ 29 สิงหาคมนี้ ผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นนินจาในตำนานโจมุซาชิ ในรูปแบบเกมแอคชั่นแพลตฟอร์มเมอร์ 2 มิติ ที่มาพร้อมกับสไตล์ภาพกราฟิกอันเป็นเอกลักษณ์ที่วาดด้วยมือทั้งหมด เดโมได้เปิดให้ทดลองเล่นแล้วด้วยนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปโหลดมาทดสอบกันได้ ส่วนเกมเก่าที่เปิดตัวว่าจะลงให้กับ Nintendo Switch 2 ที่ทำให้ผมเซอร์ไพรส์ก็จะมี Apex Legends Star Wars Outlaw แล้วก็ EA Sports FC 26 คือที่ตื่นเต้นก็เพราะว่าพอลองนึกภาพตัวเองเล่นเกมเหล่านี้ได้ในคอนโซลพกพา ผมว่ามันเจ๋งดี แอบคิดว่าเรากำลังเล่น FC 26 ตอนนั่งเครื่องบิน เออ มันก็ดีอยู่นะ อีก 2 เกมที่ผมแปลกใจเหมือนกันก็คือ Borderlands 4 กับ Cronos The New Dawn ทั้ง 2 เกมเป็นเกมที่ผมอยากเล่นนะครับ แล้วก็มีแผนจะทำวิดีโอพรีวิวอยู่แล้ว ซึ่งเอาไว้รวบรวมข้อมูลเสร็จเมื่อไหร่ไว้มาทำวิดีโอให้คุณผู้ชมในภายหลังนะครับ เอาละครับ ก็จะประมาณนี้ คุณผู้ชมนะครับตื่นเต้นกับเกมไหนมากที่สุดใน Nintendo Direct Partner Showcase รอบนี้ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ